สวัสดีครับวันนี้มาที่สวนศรีนะครับพบกับลุงชาญนะครับวันนี้ เอ่อเรามาเล่นดนตรีพอดีเขาก็มีซ้อมดนตรีกันนะครับเป็นอังกะลุงนะครับ นี่คือสนามที่ว่าผมเล่น drift ball อยู่นะครับสนาม drift ball นะครับแล้วก็นี่คือ หนึ่งในทีมที่นอนอยู่ก็ก็มีนะครับ <laughs> นะครับนี่คือสนามนะครับ ทีนี้เราจะพาไปดูว่านี่คือธงนะครับ ธงของสนามนะครับเดี๋ยวขออนุญาตอาจารย์ถ่าย ถ่ายทำ YouTube นะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ กำลังทำ YouTube หน่อยครับทำ YouTube ขอทำ YouTube หน่อยนะครับ นี่ให้คนได้ดูกันนะครับนะครับ นี่พี่ๆเขาเล่นดนตรีกันนะครับเล่นอังกะลุงนะครับ ครับนี่เป็น ประชาชนจากตำบลวิชิตนะครับได้มา เล่นดนตรีมาปลดปล่อยนะครับแล้วก็มีอาจารย์สอนนะครับ อาจารย์ตุ้มนะครับ นะครับ นะครับ ครับเล่นอังกะลุงครับ ทำจากไม้ไผ่ครับทำจากไม้ไผ่ครับ มีคนตีกลองด้วยนะครับ สวัสดีครับขออนุญาตทำ YouTube หน่อยครับ นี่ครับนะฮะนี่ทีมอังกะลุงนะครับมีทุกรุ่นเลยรุ่นนี้รวมกันก็ประมาณพันปีพอดีครับ นะ กิจกรรมนะครับกิจกรรมสำหรับ กิจกรรมสำหรับ ผู้สูงวัยนะครับ จากตำบลวิชิตนะครับนะครับ วันนี้ลุงชาญได้มาดูก็เล่นกันด้วย แล้วก็มาซ้อมด้วยครับ โอเคครับแล้วก็เป็นสตาฟนะครับเป็นสตาฟ นะครับนี่เป็นหอ หออเนกประสงค์หรือว่า หรือว่าห้องอเนกประสงค์นะครับสำหรับประชุมนะครับ หรือว่าบางทีก็มี การประชุมหรือว่าจัดเลี้ยงอะไรนะครับของตำบลวิชิตนะครับ โอเคครับแล้วก็กลับมาดูสนามของเรานะครับ กลับมาดูสนามของเรานะครับ โอเคครับบิ๊กแอดกำลังจะลงสนามแล้วครับ บิ๊กแอดจะโชว์แล้วนะครับวันนี้พี่แอดจะโชว์แล้ว อ่าพี่แอดจะสอนวิธีการ drift นะครับ drift ให้หมุนนะครับ อ่าหลุดไปแล้วครับหนึ่งลูกครับมะม่วง สวยครับ สวยครับ หมุนเข้าในนะครับ เห็นไหมครับสั่งได้ครับ สั่งให้หยุดได้ครับ สั่งส้มหยุดได้นะครับเรียบร้อยแล้วครับ ลูกออกแล้วครับออกแล้วออกนอกแล้วครับ ครับนี่ลูกต่อไปนะครับพี่แก๊ส ออกอีกครับลูกที่สอง ครับ นี่พี่แก๊สกำลังจะโชว์วิธีเล่นสปินนะครับ เรียบร้อยครับรู้สึกมะม่วงจะหล่นอีกแล้ว มะม่วงหล่นอีกลูกหนึ่งแล้วครับหมดหล่นกี่ลูกแล้วครับสี่ลูกแล้วครับ นะการสปินมือต้องสปินให้พอไม่นั้นมันจะหมุนนอกนอกครับ กลับไหม อ๋อนี่คุณแอดครับคุณแอดบิ๊กแอดนะครับนี่ก็เป็นสมาชิกคนหนึ่งของ drift ball ครับ นะครับก็มาเรียนรู้กับอาจารย์ มาเรียนรู้กับลุงชาญนะครับแล้วก็บางครั้งเราก็มีการ จัด ทัวร์นาเมนต์เล็กๆเล่นกันนะครับ นี่นักกล้ามเก่านะครับนักกล้ามเก่า เมื่อก่อนกล้าม เพื่อนถอดไปต้ม <laughs> ต้มยำเลยแล้วครับ <laughs> โอเคครับแล้วพบกับลุงชาญใหม่นะครับ เจอกันแล้วก็ช่วย support ลุงชาญหน่อยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ